คุณเคยรู้สึกไหมว่า ในใจคุณมันมีไฟ อยากประสบความสำเร็จ อยากเป็นใครสักคนที่ยิ่งใหญ่ในโลกนี้ แต่ขณะเดียวกันร่างกายกลับไม่ยอมลุกจากเตียงตอนเช้า หากคุณมีความทะเยอทะยานแต่ขี้เกียจเป็นไอเดียที่น่าสนใจและย้อนแย้งแบบสะดุดมาก มันเปิดช่องให้พูดถึงความขัดแย้งภายในตัวคนรุ่นใหม่ ที่อยากประสบความสำเร็จ แต่ไม่อยากเหนื่อยแบบเดิมๆ พรุ่งนี้เราจะขี้เกียจสร้างสรรค์อะไรดี สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OverDose คุณเคยรู้สึกไหมว่า ไอเดียในหัวมันพรั่งพรู ราวกับน้ำตกไนแองการา แต่พอจะลงมือทำจริง กลับเหมือนมีใครเอากาวตาช้างมาทาเอาไว้ วันนี้เราจะมาแกะรอยความขัดแย้งที่แสนจะคุ้นเคยนี้กัน ลองจินตนาการภาพดูนะครับ ถ้าคุณนั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์งานกองท่วมหัว แต่ในใจกลับร่ำร้อง อยากจะดูคลิปตลกใน YouTube ถ้าภาพนี้มันคุ้นตา วันนี้เราจะมาหาทางออกแบบคนขี้เกียจขี้เกียจไปด้วยกัน ความขี้เกียจไม่ได้มีแต่ด้านลบเสมอไป บางครั้งมันอาจจะเป็นสัญญาณบอกว่า เรากำลังมองหาวิธีที่ฉลาดกว่าเดิม ในการทำงานก็เป็นได้ วันนี้เราจะมาสำรวจมุมมองที่น่าสนใจนี้กัน ข้อที่หนึ่งคุณสมบัติแรกของคนที่มีไฟฝัน แต่แอบซ่อนความขี้เกียจไว้ใต้พรม คือการที่คุณจะมองหาทางลัดที่ฉลาดกว่าเสมอ ลองสังเกตตัวเองดูนะครับ เวลาที่เจองานที่ดูเหมือนจะต้องทุ่มเทพลังงานมหาศาล สิ่งแรกที่แวบเข้ามาในหัว ไม่ใช่การก้มหน้าก้มตาทำแบบเดิมๆ แต่มันเป็นการคิดว่ามันต้องมีวิธีที่ง่ายกว่านี้สิ และไอ้ความคิดที่ว่าง่ายกว่านี้นี่แหละครับ ที่จะนำไปสู่การค้นพบทางลัดที่ฉลาดกว่า เพราะความขี้เกียจโดยธรรมชาติจะผลักดันให้เราแสวงหาวิธีทำให้น้อยลง แต่ได้ผลลัพธ์มากขึ้น ซึ่งนี่ก็คือแก่นแท้ของคำว่า productivity ไม่ใช่การหนีงาน แต่เป็นการใช้สมองอันชาญฉลาดของเรานี่แหละครับ ในการคิดค้นวิธีที่คุ้มค่าที่สุด ทั้งในแง่ของเวลาและพลังงาน ดังนั้นอย่าเพิ่งมองว่าความขี้เกียจเป็นศัตรูเสมอไปนะ บางทีมันอาจจะเป็นเพื่อนร่วมทางลับๆ ที่คอยกระซิบไอเดียดีๆ ให้เราได้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยที่ไม่ต้องเหนื่อยสายตัวแทบขาดเลยก็เป็นได้ และคุณล่ะครับ เคยมีทางลัดที่ฉลาดกว่า ที่เกิดจากความขี้เกียจบ้างไหม ข้อที่สอง คุณสมบัติข้อที่สองเนี่ยเหล่าคนทะเยอทะยานผู้เกลียดการเสียพลังงานโดยใช่เหตุ นั่นก็คือคุณจะไม่มีวันเสียเวลากับเรื่องไม่จำเป็น ลองนึกภาพดูนะ คนขี้เกียจเนี่ยพลังงานของเขามีจำกัด เหมือนแบตเตอรี่โทรศัพท์ที่เหลือน้อยเต็มที สิ่งที่เขาจะไม่ทำเด็ดขาดคือ การเอาพลังงานอันน้อยนิดนั้น ไปใช้กับเรื่องที่ไม่สำคัญ หรือเรื่องที่ไม่ได้นำพาไปสู่เป้าหมายที่ตั้งไว้ ความขี้เกียจในที่นี้จึงกลายเป็นตัวกรองชั้นดีที่ช่วยคัดสรรว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญจริงๆและอะไรคือสิ่งที่ไม่จำเป็นที่สามารถตัดทิ้งไปได้โดยไม่ส่งผลกระทบต่อความสำเร็จของเราพวกเขาอาจจะโฟกัสแค่สิ่งที่ใช่และละทิ้งทุกสิ่งที่ไม่ใช่เพราะไม่มีแรงเหลือพอที่จะทำทุกอย่างบนโลกใบนี้นี่จึงเป็นอีกหนึ่งข้อได้เปรียบของคนขี้เกียจที่ฉลาดนะพวกเขาจะไม่จมอยู่กับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ไม่ได้สร้างความแตกต่างพวกเขาจะไม่เสียเวลาไปกับงานที่ไม่ก่อให้เกิดผลลัพธ์ที่คุ้มค่าแต่จะมุ่งตรงไปยังเป้าหมายด้วยเส้นทางตรงที่สุดและใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพที่สุดเพราะขี้เกียจจะทำอะไรที่ไม่สำคัญยังไงล่ะครับ ข้อที่สามที่เรียกได้ว่าเป็นหัวใจสำคัญของคนขี้เกียจสายเทคนั่นก็คือคุณมีแนวโน้มที่จะสร้างระบบอัตโนมัติความขี้เกียจกับงานที่ต้องทำซ้ำๆเนี่ยมันเหมือนกับน้ำกับน้ำมันมันไม่มีทางเข้ากันได้เมื่อคนขี้เกียจต้องเผชิญกับงานที่ต้องทำซ้ำแล้วซ้ำเล่าสิ่งที่พวกเขาจะคิดไม่ใช่การถอนหายใจแล้วก้มหน้าทำไปวันๆแต่เป็นการตั้งคำถามว่าทำยังไงให้ไอ้งานที่น่าเบื่อเนี่ยมันทำเองได้บ้างนี่แหละครับคือจุดกำเนิดของการสร้างสรรค์ระบบอัตโนมัติตั้งแต่การเขียนโปรแกรมง่ายๆเพื่อช่วยจัดการไฟล์ไปจนถึงการมองหาเครื่องมือหรือแอปพลิเคชันที่จะช่วยให้งานมันรันได้ด้วยตัวของมันเองโดยที่เราแทบไม่ต้องลงแรงเลยเพราะคนขี้เกียจรู้ดีว่าเวลาและพลังงานมีค่าการต้องเสียมันไปกับงานที่ทำซ้ำๆเหมือนเป็นการสูญเปล่าพวกเขาจึงมีแรงจูงใจสูงมากที่จะหาวิธีตั้งค่าครั้งเดียวแล้วปล่อยให้ระบบทำงานไปยาวๆไม่ว่าจะเป็นการตั้งเวลาโพสต์โซเชียลมีเดียการใช้เครื่องมือช่วยตอบอีเมลหรือแม้แต่การสร้างสูตร Excel ที่ซับซ้อนเพื่อคำนวณข้อมูลโดยอัตโนมัติทั้งหมดเนี้ยก็เพราะขี้เกียจทำซ้ำๆนั่นเอง ข้อที่สี่ที่ฟังอาจดูเซอร์ไพรส์แต่ก็สมเหตุสมผลสุดๆนั่นก็คือคุณอาจเป็นนักวางแผนที่ยอดเยี่ยมทำไมคนขี้เกียจถึงมีแนวโน้มที่จะเป็นนักวางแผนที่ยอดเยี่ยมคำตอบง่ายๆครับก็เพราะว่าพวกเขาไม่อยากทำพลาดซ้ำการทำพลาดหมายถึงต้องลงมือทำใหม่อีกครั้งซึ่งนั่นเท่ากับต้องเสียพลังงานเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าแล้วสิ่งที่คนขี้เกียจอย่างเราๆท่านๆย่อมไม่อยากเจอแน่นอนด้วยเหตุเนี้ยก่อนที่คนขี้เกียจจะลงมือทำอะไรสักอย่างพวกเขาจึงมีแนวโน้มที่จะรอบคอบมากเป็นพิเศษพวกเขาจะใช้เวลาในการวางแผนอย่างละเอียดถี่ถ้วนเพื่อให้มั่นใจว่าลงมือทำไปแล้วจะไม่เกิดข้อผิดพลาดที่ต้องกลับมาแก้ไขหรือต้องเริ่มต้นใหม่ให้เหนื่อยเปล่าการวางแผนอย่างรอบคอบนี้เองที่ทำให้คนขี้เกียจหลายๆคนกลายเป็นนักวางแผนที่ยอดเยี่ยมพวกเขามองเห็นภาพรวมพวกเขาคาดการณ์ถึงปัญหาที่อาจเกิดขึ้นและพวกเขาวางแผนแนวทางแก้ไขไว้ล่วงหน้าเพื่อให้การทำงานเป็นไปอย่างราบรื่นและมีประสิทธิภาพสูงสุดทั้งหมดนี้ก็เพื่อหลีกเลี่ยงการต้องเหนื่อยใหม่อันเป็นฝันร้ายของคนขี้เกียจนั่นเอง ข้อที่ ห้า ที่เผยให้เห็นความทะเยอทะยานที่ซ่อนอยู่ภายใต้ท่าทีเฉื่อยชา นั่นก็คือคุณจะตั้งเป้าหมายใหญ่ เพราะไม่อยากวนลูปเล็กๆสำหรับคนที่มีความทะเยอทะยาน แต่แอบขี้เกียจอยู่ในสายเลือด การต้องทำงานเล็กๆน้อยๆซ้ำไปซ้ำมา เหมือนเป็นการสูบพลังงานชีวิตอย่างไร้จุดหมาย พวกเขาจะรู้สึกเบื่อหน่ายและหมดไฟได้อย่างง่ายดาย ด้วยเหตุนี้เอง คนกลุ่มนี้จึงมีแนวโน้มที่จะคิดใหญ่ พวกเขาอาจจะมองเป้าหมายที่ท้าทาย และมีความหมายมากพอ ที่จะกระตุ้นให้พวกเขาลุกขึ้นมาลงมือทำ แม้จะต้องออกแรงมากกว่าเดิมในตอนแรก แต่พวกเขาก็รู้ดีว่าการบรรลุเป้าหมายใหญ่ จะช่วยให้พวกเขาหลุดพ้นวงจรเล็กๆ ที่ต้องทำซ้ำๆไปวันๆได้ในที่สุด การตั้งเป้าหมายใหญ่จึงไม่ใช่เรื่องของการอวดอ้าง แต่เป็นกลยุทธ์ของคนขี้เกียจที่ฉลาดพวกเขาต้องการที่จะสร้างผลกระทบที่ยิ่งใหญ่ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องเสียเวลาและพลังงานไปกับเรื่องเล็กๆน้อยๆ ที่จะไม่จบไม่สิ้น พวกเขามองหาทางออกที่ยั่งยืน ที่จะทำให้ชีวิตของพวกเขาง่ายขึ้นในระยะยาว เพราะขี้เกียจจะวนลูปเดิมๆยังไงล่ะครับ ข้อที่ หก ที่แสดงให้เห็นถึงความเฉียบแหลมในการบริหารจัดการเวลาและพลังงาน นั่นก็คือคุณไม่กลัวที่จะปฏิเสธงานที่ไม่คุ้มค่า คนขี้เกียจโดยธรรมชาติมักจะตระหนักดีถึงคุณค่าของเวลาและพลังงานที่มีอยู่อย่างจำกัด พวกเขาจะไม่ยอมเสียทรัพยากรอันมีค่านี้ไปกับงานที่ไม่ได้สร้างผลตอบแทนที่คุ้มค่า หรือไม่ได้นำพาไปสู่เป้าหมายที่ตั้งไว้ นี่แหละครับที่จะทำให้ความขี้เกียจกลายเป็นเหมือนฟิลเตอร์ชั้นดี ที่ช่วยกรองงานต่างๆที่เข้ามา คนเหล่านี้ไม่ได้หมายถึงการเป็นคนที่ไม่ได้รับผิดชอบนะครับ แต่เป็นการแสดงออกถึงความเข้าใจในลำดับความสำคัญ และการรู้จักบริหารจัดการทรัพยากรที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด พวกเขาเลือกที่จะโฟกัสกับงานที่สำคัญจริงๆ และสามารถสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ได้ แทนที่จะเสียเวลาไปกับงานเล็กๆน้อยๆ ที่ไม่ก่อให้เกิดความแตกต่าง เพราะขี้เกียจจะเสียพลังงานไปกับเรื่องที่ไม่สำคัญยังไงล่ะครับ มาถึงข้อที่ เจ็ด ที่เป็นเหมือนโบนัสสำหรับคนขี้เกียจสายครีเอทีฟนั่นก็คือคุณมีเวลาเหลือสำหรับความคิดสร้างสรรค์ ในขณะที่หลายคนหมดพลังงานไปกับการจัดการ busy work หรือสารพัดงานยิบย่อยที่ดูเหมือนจะเยอะแยะไปหมด แต่ไม่ได้สร้างผลลัพธ์ที่เป็นชิ้นเป็นอัน คนขี้เกียจที่ฉลาดจะพยายามหลีกเลี่ยงวังวนเหล่านั้น ด้วยการที่ไม่ต้องเสียเวลาและพลังไปกับงานที่ไม่สำคัญเหล่านี้เอง ที่ทำให้คนขี้เกียจมีพื้นที่ในสมองเหลือมากขึ้นสำหรับการคิดอย่างแท้จริง พวกเขามีเวลาในการไตร่ตรอง มองหาไอเดียใหม่ๆ เชื่อมโยงสิ่งต่างๆ ที่ดูเหมือนจะไม่เกี่ยวข้องกัน และปล่อยให้ความคิดสร้างสรรค์ได้ทำงานอย่างเต็มที่ การมีเวลาเหลือสำหรับการคิดนี้เอง ที่นำไปสู่ไอเดียใหม่และสร้างสรรค์ เพราะพวกเขาไม่ได้จมอยู่กับรายละเอียดปลีกย่อย แต่มีโอกาสได้มองภาพรวม และคิดนอกกรอบได้อย่างอิสระ บางทีความขี้เกียจนี่แหละครับ ที่เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาให้เกิดนวัตกรรม และการที่เราไม่อยากทำอะไรเยอะๆ มันจะผลักดันให้เรามีวิธีคิดที่ฉลาด และสร้างสรรค์กว่าเดิมในการแก้ปัญหาต่างๆ ว่าไหม ข้อที่ แปด คุณสมบัติข้อสุดท้ายที่อาจจะทำให้หลายคนต้องหันกลับมามองคนขี้เกียจในมุมใหม่ นั่นก็คือคุณอาจเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง คนขี้เกียจที่มีความทะเยอทะยานอยู่ในตัว มักจะมีความรู้สึกไว้ต่อความไม่สมเหตุสมผล หรือความล่าช้าของระบบการทำงานแบบเดิมๆ พวกเขาจะมองเห็นจุดที่มันเสียเวลา หรือสิ้นเปลืองพลังงานโดยไม่จำเป็นด้วยความที่พวกเขาไม่อยากเสียเวลาและพลังงานไปกับสิ่งที่พวกเขาเห็นว่ามันช้า หรือไม่ work คนเหล่านี้จึงมีแรงผลักดันอย่างแรงกล้าที่จะหาทางเปลี่ยนแปลงมัน พวกเขาจะไม่ยอมจำนนต่อระบบเดิมๆ แต่จะมองหาวิธีการใหม่ๆ ที่มีประสิทธิภาพ รวดเร็ว และใช้ทรัพยากรน้อยกว่าเดิม ความขี้เกียจในลักษณะนี้จึงกลายเป็นเชื้อเพลิงที่สำคัญในการขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลง พวกเขาอาจจะเป็นคนที่เสนอไอเดียใหม่ๆ ในการปรับปรุงกระบวนการการทำงาน พวกเขาอาจจะเป็นคนที่นำเทคโนโลยีใหม่ๆ เข้ามาใช้เพื่อลดขั้นตอนที่ยุ่งยาก หรือพวกเขาอาจจะเป็นคนที่ลุกขึ้นมาท้าทายสถานะเดิม เพื่อสร้างระบบที่ง่ายและมีประสิทธิภาพมากขึ้น เพราะสำหรับคนขี้เกียจที่ทะเยอทะยานและระบบเดิมมันช้าเกินไป ยังไงล่ะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างสำหรับคนขี้เกียจแล้วประสบความสำเร็จดีกว่าไหมอืมนะหนึ่งบิลเกตบิลเกตอ่ะชัดเจนมากในมุมมองเนี้ยเขาเห็นคุณค่าของความขี้เกียจแบบฉลาด เขาจะเลือกคนที่ขี้เกียจมาทำงานยาก เพราะคนขี้เกียจเหล่านั้นจะหาวิธีง่ายๆในการทำงานให้สำเร็จ เขาใช้มันในการสร้างซอฟต์แวร์ที่ช่วยลดงานซ้ำซากและทำงานได้เร็วขึ้น และลิเพจผู้ก่อตั้ง Google เขาไม่อยากให้คนต้องเสียเวลาหาข้อมูลนานๆ เลยสร้างระบบค้นหาที่เร็วและแม่นยำ Google เกิดจากความรำคาญกับการหาข้อมูลแบบเดิม นี่คือขี้เกียจแต่ทะเยอทะยานของจริง เจฟเบซอส ผู้ก่อตั้ง Amazon จุดเริ่มต้น Amazon คือไม่อยากเดินทางไปซื้อหนังสือที่ร้าน เขาเลยสร้างระบบที่คนไม่ต้องขยับตัวมาก แต่ของก็มาถึงหน้าบ้าน และกลายเป็นธุรกิจแสนล้าน มาร์ค ซักเกอร์เบิร์ก มักแต่งตัวเหมือนเดิมทุกวัน เสื้อยืดสีเทา เพื่อจะได้ไม่ต้องเสียพลังในการตัดสินใจเรื่องเล็กน้อย เขาบริหารพลังงานสมองไว้กับเรื่องสำคัญเท่านั้น เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของความขี้เกียจเชิงกลยุทธ์ และนี่ก็คือแปดคุณสมบัติที่น่าสนใจของคนที่มีความทะเยอทะยาน แต่ก็แอบมีความขี้เกียจซ่อนอยู่ บางทีความขี้เกียจที่เรามองว่ามันเป็นข้อเสีย อาจจะเป็นพลังขับเคลื่อนที่สำคัญ ที่นำพาเราไปสู่ความสำเร็จในรูปแบบที่ชาญฉลาดและยั่งยืนกว่าเดิมก็ได้ และคุณครับ มองเห็นพลังในความขี้เกียจของตัวเองบ้างหรือยัง เอามาเล่าเอามาแชร์กันฟังบ้างนะ ขอบคุณและสวัสดีครับ